ปริ้นงานเลเซอร์กระดาษไม่ตบขึ้นมามีวิธีการแก้ไขอย่างไร
มีคำถามนะครับว่าใช้ปรินเตอร์แบบเลเซอร์นะครับแล้วตัวเครื่องปริ้นเนี่ยกระดาษไม่ตบขึ้นมานะครับมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเองครับในการสลับปิกอัพนะครับเดี๋ยวมีวิธีการยังไงเรามาดูกันเลยครับ นี่คือตัว ชุดปิกอัพนะครับในการตบกระดาษขึ้น เข้าสู่ตัวเครื่องนะครับอันนี้คือถาดใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับปกติแล้วลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยชุดปิกอัพเนี่ยจะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมลักษณะนี้นะครับ เขาส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมส่วนโค้งเนี่ยครับเขาจะทำการตบตัวกระดาษขึ้นมานะครับเข้าสู่เครื่องปริ้นนะครับเพื่อที่จะทำการปริ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ลักษณะครึ่งวงกลมตัวนี้ครับจะเป็นจะเป็นจุดที่สัมผัสการใช้งานมากที่สุดนะครับคือตัวกระดาษนะครับเขาจะไม่ได้ใช้งานเต็มวงนะครับเพราะฉะนั้นเวลา เทคนิคเวลาเราเจอปัญหาตัวปิกอัพเนี่ยไม่ตบกระดาษขึ้นนะครับหรือกระดาษไม่ขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องแกะตัวชุดปิกอัพตัวนี้นะครับจากเครื่องปริ้นนะครับมาสลับหน้าครับ โดยวิธีการนะครับ เราสามารถสลับลูกยางตัวนี้ครับเอาด้านที่ไม่ถูกใช้งานตรงนี้ครับด้านนี้ครับจะเป็น สักๆมากกว่าด้านนี้นะครับด้านนี้เขาจะสึกมากกว่าเพราะว่าถูกใช้งานนะครับกลับด้านมาสู่ด้านนี้นะครับผมจะกลับด้านให้ดูครับ หลังจากที่ผมแกะตัวปิกอัพได้แล้วนะครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับจะเป็นด้านที่ไม่ถูกใช้งาน ด้านครึ่งวงกลมโค้งตัวนี้ครับจะเป็นด้านที่ถูกใช้งาน เราก็สลับด้านมาครับอย่างนี้นะครับเราก็ ทำการ กลับด้านเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะค่อยๆใช้ไขควงดันตัวลูกยางไปเรื่อยๆนะครับจนเข้าที่นะครับก็จะสามารถใส่ลูกยางได้เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ถ่ายชุดปิกอัพให้ดูเต็มๆทีนะครับเวลาประกอบเข้าไปนะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปลักษณะนี้ครับ ตัวนี้ชุดนี้เดี๋ยวจะใส่เข้าไปกับเข้าเครื่องเหมือนเดิมครับ เราต้องให้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราจะต้องเลื่อนตัวล็อกสองตัวนี้ครับให้เข้าล็อกนะครับ ตอนนี้จับเครื่องตะแคงแล้วนะครับ จะจัดได้ง่ายกว่า นี่ครับเราไหลตัวนี้ให้เข้าล็อกของเขาก่อน เนี่ยทุกอย่างมันจะถูกเข้าล็อกของเขาเองนะครับ ไหลตัวนี้เข้าล็อกก่อนนะครับเวลาเราแกะเนี่ยผมว่างัดตัวนี้ก็ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไหล มาแล้วก็สามารถดึงได้นะครับ พอตัวนี้เข้าร่องเขาแล้วเขาจะล็อกไปแล้วเหลือแต่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ถ้าเข้าร่องเขาเนี่ยมันจะถูกดันมาทางนี้นะครับ จะถูกดันมาทางนี้ ผมจะต้องดันซ้ายก่อน เราจะต้องหาตัวล็อกของเขาให้เจอก่อน เนี่ยครับนี่ครับตัวล็อกเขา เราเห็นหัวตัวล็อกเขาละนี่ครับได้ละ เนี่ยครับพอค้างเสร็จปุ๊บมันจะอยู่อย่างนี้เลยครับนี่คือหัวตัวล็อกเขา เพราะฉะนั้นเทคนิคในการแกะ Pick Up นะครับ อันนี้เป็นรุ่น เอช พี ตัวใหญ่นะครับสี่สองห้านะครับเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่รุ่นอื่นๆนะครับก็สังเกตตัวล็อกพวกนี้ครับ ก็จะมีตัวล็อกอยู่เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับตัวล็อก นี่ครับ ตัวล็อกก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ งัดตัวล็อกตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไหลปล่อยไหลไปก่อนนะครับ แล้วก็งัดตัวล็อกตัวนี้นะครับ ตัวใต้ทางนี้ขึ้นมาอีกนะครับอีกตัวนึงนะครับแล้วก็ปล่อยไหลมาแล้วก็กด พอตัวล็อกออกเนี่ยเราจะกดซ้ายกดขวาได้หมดนะครับแล้วก็ กดฝั่งซ้ายนี้ให้ลึกเข้ามาแล้วก็ออกได้นะครับ ที่ผมออกสักครู่นี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test ตัว Pick Up ดูนะครับว่าหลังจากผมกลับด้านแล้วจะเป็นยังไงครับ อันนี้คือลักษณะผมตะแคงเครื่องนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับถนัดดีนะครับในการแกะตัว Pick Up เท สองนะครับผมจะทำการทดสอบ Pick Up ดูนะครับว่าสามารถปริ้นตบกระดาษได้ปกติไหม เรียบร้อยครับ ก็สามารถที่จะตบกระดาษได้ปกตินะครับ หลังจากที่ผมสลับ Pick Up แล้ว